เขารู้แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้นำจะรู้ว่าแนวไหน มันจะได้ ไอ้ตรงนี้ก็เกิดการบุกรุกขึ้น
ที่น่านต้องทำใหม่ตาม
อยู่ แล้วก็ถามเขาตรงๆแล้วว่าใครอ่ะเป็นผู้ว่าจ้างเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละนายชาลีอยู่สายญาตินี่แหละ
แล้วนายกก็เป็นคนเอาก้าไม้ตามหลังมาสปก
ใช่เฉียง
ครับ
หน้าฝนด้วย ได้ผล
แป๊บเดียว
สองสามหานี่
ลงไปถ่ายรูปเปิดดิ
แนวคู่ไปไงเนี่ยระยะมันเขาอย่างเงี้ยฮะทำคู่ไป ครับ
มันมีเสาเหลืองๆแถวนี้
ครับ เป็นแนวรังวัดกับไฟฟ้า
นู่นนู่นรังวัดอยู่นู่น
ครับ
นู่นครับ
ย้ายไปครับ
หลัง39
ทำเป็นการนะครับ หนึ่งสองสาม
ขอภาพชี้
จาก นายกอบตครับ
ถ่ายเลยชี้
พอเจ้าหน้าที่มาก็ดับเครื่องเดินมาหาเนาะ
ครับ
โอเค แล้วตอนนี้จะเอารถออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตก
ครับ
ป่าเลยเนี่ย
นี่ของผม
อยู่ทางชัน
เนี่ยที่เดียวกัน อันนี้เป็นหลัก
ต้องมาตรวจ
ขอดูหน่อยนะคะ
อันนี้ดูประกอบ
เสมียนอยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ให้มาลงชื่อลงทะเบียน
ก็ประสานอบต
แล้วจากนั้นก็มาเดินสำรวจกัน ให้เจ้าของที่มายืนมายำชี้
ผมก็มา
ว่าของใครขอบเขตถึงไหน
ผมก็มาแล้ว
อ่ะอันนี้คือหลักเกณฑ์ตอนแรก พอเขาได้อย่างนี้ไปเสร็จเขาก็ไปขึ้นรูปแปลงว่าของใครเป็นยังไง
ครับใช่
พร้อมครับ
ในครั้งแรกนะคะที่เรามาตรวจในวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีผู้มีอิทธิพลเข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่านะคะ ก็เลยเข้ามาตรวจพบว่าเป็นพื้นที่ตำบลบ่ออำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็พบว่ามีการใช้แบคโฮเข้ามาบุกรุกแผ้วถางจริง แล้วก็เบื้องต้นตรวจสอบพบเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำยาวป่าน้ำสวดนะคะ แล้วก็เลยลองดูว่าอันเนี้ยลองสอบถามจากคนค่ะแบคโฮว่าเขาเนี่ยได้รับว่าจ้างจากใครบอกว่าได้รับว่าจ้างจากนายกอบตนะคะ ชื่อนายชาลีแต่ก็ขอสงวนนามสกุลไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็เลย ได้ลองตรวจสอบพื้นที่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีนายชาลีขับรถเข้ามา ก็เลยพบว่าอ๋อก็คือนายกอบตบ่อเนี่ยคือเขากำลังจะมาลงกล้าเป็นต้นยาง แล้วก็มาทำประโยชน์ในพื้นที่ที่มีการตรวจยึดในวันนี้จริง เราก็เลยทำการตรวจสอบว่าอันเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ได้รับการอนุญาตในเอกสารสิทธิ์แบบไหนนะคะ หลังจากนั้นก็เลยทำเรื่องไปที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 สาขาแพร่ แล้วก็ไปที่สำนัก จัดการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะคทช. ก็เลยได้คำตอบมาว่านะคะ พื้นที่ตรงนี้ยังพบว่าเป็นสภาพเป็นพื้นที่ป่านะคะ ยังไม่ได้มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับใคร ปัจจุบันก็เลยมีการยกเลิกเพิกถอน แล้วก็ได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่าบริเวณนี้ยังไม่สามารถออกเป็นเอกสารสิทธิ์หรือเป็นที่คทช.ได้ค่ะ
ครับเนื้อที่ตรวจยึดเบื้องต้นนี่กี่ไร่ครับ
เนื้อที่ประมาณ10 ไร่ค่ะ ตามแปลงที่ได้มีการชี้เอาไว้แล้วก็คือเป็นในชื่อของนายแมนสวงค่ะ
ในวันที่เกิดเหตุ เจ้าของมาชี้นำเลยหรือครับ
ในวันที่เกิดเหตุจะเป็นนายกอบตค่ะ ที่เป็นผู้ว่าจ้างให้มีการปรับพื้นที่ว่าจ้างรถแบ็คโฮให้มีการมาขุดตักนะคะ มาแสดงตนว่าเป็นผู้ดูแลในพื้นที่นี้จริง แล้วก็ แจ้งว่า ชื่อที่เป็นผู้ครอบครองพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ที่ชี้ว่าเป็นที่ของใครเนี่ยเป็นชื่อของบุตรชายตัวเองค่ะ ชื่อนายแมนสวง